อยากกินไข่พะโล้โปแกงเทโพก็ดีแฮ่ เปิดคลิปโคตรแปลกนะครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Champions Simulator นั่นเองนะครับในคลิปนี้พี่จะมาสอนคุณผู้ชมอัพเลเวลตัวละครยังไงให้เลเวลขึ้นรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะตอนนี้นะครับฉะนั้นอาจจะมีบ้างบางวิธีที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากกันดูโฆษณาสักนิดนึงก่อนละกันนะครับร้าน EZCry Store บริการจำหน่าย ID ไก่ตันพร้อมรับฟาร์มสุดแจ่มและยังจำหน่ายโค้ดแต่งตัว Roblox อีกด้วยใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยดูโฆษณาเสร็จแล้วใช่ไหมครับจะมาเริ่มจากอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมถ้าเราอยากจะอัพเลเวลตัวละครให้ขึ้นเร็วๆเนี่ยเราจะต้องเติม game pass อันนี้ครับสายฟรีก็ซื้อได้นะครับเพราะว่า map เนี่ยมันใช้เพชรในการซื้อได้นั่นเองนะครับพวก game pass เนาะก็เป็น game pass อันนี้ EXP คูณ 2 นั่นเองนะครับ อันนี้ถือได้ว่าเป็น game pass ที่แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยอัพเลเวลตัวละครได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมถึง 2 เท่าเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 นะครับ ถ้าใครอยากอัพเลเวลตัวละครให้เร็ว นิสัยอันนี้ครับคุณผู้ชม นิสัย Genius นะครับ อันนี้เลยนะครับ Genius 3 ใส่คู่กับ Genius 2 นะครับ ความสามารถของนิสัย Genius เนี่ยก็คือแชมเปี้ยนตัวที่ใส่ quirk นี้อยู่นะครับ จะลบ XP ที่ใช้เนี่ยในการอัพเลเวล 32% แล้วก็ใส่ 2 อันก็จะลดเท่าไหร่ให้ทายแป๊บหนึ่งเครื่องคิดเลข 51% เลยนะครับ ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมกับการอัพเลเวลนะฮะ ก็ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ดูตัวละคร 2 ตัวนี้ครับเลเวลเท่ากันเลยนะ 51 เท่ากันเลยนะคุณผู้ชม แต่ EXP ที่ต้องการในการอัพเลเวลเนี่ยแม่งไม่เท่ากันนะครับ นี่ไอตัวที่ใส่นิสัย Genius เนี่ยต้องการแค่ 25 ล้านนะครับ แต่ว่าตัวที่ไม่ได้ใส่นิสัย Genius เนี่ยต้องการถึง 44 ล้านนะครับ ฉะนั้นอยากอัพตัวละครตัวไหน สุ่มให้ได้ quirk นี้ก่อนก็จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วค่อยไปสุ่มหา Black Hole หา Assassin หา Lucky นู่นนี่นั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอยากอัพเลเวลให้มันเร็วจริงๆนะ วิธีที่ 3 นั่นก็คือหาชุดแบบนี้มาใส่ ชุดที่มีความสามารถ No Leg นะครับ ความสามารถของ No Leg เนี่ยก็คือ EXP ที่แชมเปี้ยนตัวที่ใส่ต้องการนะครับ ลบไปอีก 20% ถ้าบวกกับนิสัย Genius เนี่ย นิสัย Genius 71 ใช่ไหมบวก 20 ลบไป 91% เลยนะครับ อัพโคตรเร็วคุณผู้ชมความสามารถ No Leg เนี่ยจริงๆแนะนำว่าให้สุ่มใส่ดาบเล่มนี้นะครับ เพราะว่าดาบเล่มนี้เนี่ยสามารถใส่ได้กับทุกตัวละครเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะใส่ชุดนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ 21M ใช่ไหมเดี๋ยวใส่ชุดปุ๊บจะเหลือเท่าไหร่ ใส่ไปปึ๊บใส่ชุดแล้วเหลือเท่าไหร่เหลือ 12M นะครับคุณผู้ชมลดไปโคตรเยอะเลยนะครับ ลดเยอะมากๆคืออัพเลเวลโคตรจะเร็วนะครับตอนนี้แต่ถ้ายังเร็วไม่พอครับวิธีต่อไปนั่นก็คือการใช้ boost potion นั่นเองนะคุณผู้ชม พวก potion EXP ด้านล่างตรงนี้นะครับ potion สีฟ้านั่นเองนะคุณผู้ชมเราจะอัพเลเวลตัวละครได้เป็น2เท่าถ้าบวก game pass บวกนู่นนี่นั่นคือโคตรจะเร็วแต่อันนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าใครไม่ใช่สายเติมเพราะว่าดูสิครับคุณผู้ชมโคตรแพงแพงจัดเลยนะครับและวิธีต่อไปนะครับทุกคนรู้หรือไม่ว่าตัวละครในแบบนี้เนี่ยยิ่งเราฟิวชั่นตัวละครที่มันแบบด่านไกลๆเนี่ย EXP ที่จะได้ก็จะเยอะขึ้นด้วยนะเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับทดสอบกับตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวตัวนี้มันอัพเลเวลเลยนะฮะดูทรงแล้วถ้าอัพอะนะ ฉะนั้นเดี๋ยวทดสอบกับตัวนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะฟิวชั่นตอนนี้ประมาณนี้นะคุณผู้ชม0นะพี่จะฟิวชั่นกับตัวละคร mythic ของด่านแรกก่อนแล้วกันนะฟิวชั่นไป1ตัวดูซิได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอ่ยได้มา314นะครับคุณผู้ชมถ้าฟิวชั่นกับตัวอีกด่านนึงล่ะตัวด่านล่าสุดจะได้เท่าไหร่ตัวด่านล่าสุดนะครับนี่บวก3เลเวลเลยคุณผู้ชมได้ EXP 250 ล้านนะครับเลเวลขึ้นแน่นอนครับขึ้นมา3เลเวลเลยนะครับคือเป็นอะไรที่ดีมากถ้าจะอัพเลเวลตัวละครนะมาอัพตัวละครมาสุ่มตัวละครมาฟิวชั่นตัวละครในด่านที่เราไปไกลได้มากที่สุดจะดีสุดนะครับเดี๋ยวลองทดสอบกับไอตัว EXP นี้บ้างนะครับแบบใส่ของเต็มเลยว่าจะขึ้นถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับเทียบกับตัวนี้นะนี่กิน2อันไปเลยนะคุณผู้ชมปึ๊บ โอ้โหเห็นแล้วรู้เลยว่าเพิ่มเท่าไหร่ตัวนี้นะครับไอตัวแรกที่เราทดลองนะครับแค่เลเวล54แต่มาดูตัวที่ใส่ชุดครบ59ว้าว2เท่าเลยนะครับเลเวลขึ้นโคตรเร็วคุณผู้ชมก็ประมาณนั้นเลยนะคุณผู้ชมสำหรับการอัพเลเวลที่โคตรจะเร็วที่สุดใครไม่เข้าใจอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ละกันเดี๋ยวถ้าว่างจะไปตอบนะครับโอเคฝากกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับจะขอบคุณมากฝากกันกด sub ด้วยก็จะขอบคุณมากๆนะคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ